สวัสดีค่ะ
อุ๊ยเสียงสอง
นี่เรียบร้อย นั่นแหละ
มึงทำไงให้ตัวเล็กลงอะ
เดี๋ยวก็รอเห็ดหมดเวลาไง
อะไรนะ
เดี๋ยวมันจะ
รอเห็ดหมดเวลา
ช่วยด้วย
เฮ้ย มีเลือดปะ
ช่วยด้วย
มีสองคนเอ้ยกูขอสีชมพูเอ้ยไม่มีนี่ บนเขาเต็มเลยอย่าขึ้นไป เอ้าเหี้ยนี่ไม่ใช่เพื่อนเหรอ ว้าวเพื่อน เข้าวง มีปะวะ
เหมือนมีคนเดินตามหลังอะระวังนะ
มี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 เต็มเลยเต็มเลยหน้าบ้านเต็มเลย โอ้ยเหี้ย
กูไม่สามารถช่วยใครได้จริง
บนเขาบนเขาเยอะมากระวังนะเขาตรงร้อยเก้าห้าบนเขาเยอะมาก มึงไปเลย
ๆช่วย กูช่วยใครไม่ได้จริงๆ
บนเขามันเออเออไปเลยมึงบนเขานะระวังนะ
แล้วกูอุ้มใครมาเนี่ย <laughs> กูอุ้มกู กูอุ้มเพื่อนอีกคนมา กูอุ้มใครเนี่ย
เออเออมึงช่วยคนนู้นเก่ง
เธอใจเย็นนะเธอต้องไม่ตายนะเธอต้องไม่ตายนะ
ระวังเด้อ
เราช่วยเธอเอง เราคงหาที่วางก่อน เธอใจเย็นเธอใจเย็นเธออยู่นิ่งเธออยู่นิ่ง เออ
Come on come
กูอุ้มใครมากูไม่รู้
on ตาขึ้นจังตาขึ้นน้องตาแหวว
ตาแหววอะไรตาแววไอ้สัสตาแววเหี้ยอะไรล่ะ
น้องตาแวว เออเล่นในโทรศัพท์แล้วมันเล็กอะเก็บเหรียญไอ้มุกมาเปล่า
เก็บมาเนี่ยกำลังชุบแม่งอยู่
ระวังนะคนเดียวเหลือคนเดียว นั่งไงนั่งไงอยู่ตรงหน้าไอ้มุกเลยอยู่ตรงหน้าไอ้มุก ร้อยสองสองสองห้าห้าสอง
ลีอีมุกอยู่ไหนก่อน
ที่สอง
ห้าห้าหลุมยิงรอเตาฝัง
เอาละเธอหนุนหลังเราไว้นะลองหนุนหลังเราไว้ ฝากบอกพ่อแม่เราด้วย อ้ากูเจอแล้วกูเจอแล้ว
เย้เราเป็นเทพไส้กรอก
สุดยอด
ไม่มีไอจีเน็ตแล้วทำไมเราได้ที่หนึ่งจังวะ